ธนกรเปิดตัวเข้ารวมไทยสร้างชาติหนุนบิ๊กตู่กลับมาเป็นนายกอีกสมัย เมื่อวันที่ 27 มกราคม 2566 นายธนกรวังบุญคงชนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า วันนี้ตนได้เดินทางไปสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ โดยได้รับการต้อนรับจากนายเอกนัฏพร้อมพันธ์ เลขาธิการพรรค ทางนี้ตนมองว่าพรรคสนับสนุนจุดยืนทางการเมืองของตนในการเลือกตั้งสมัยหน้าที่ต้องการทำงานการเมืองเพื่อประเทศและประชาชน รวมทั้งส่งเสริมให้คนดีคนเก่งคือท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับมาเป็นนายกอีกสมัยเพราะจากผลงานการบริหารที่ผ่านมาทั้งโครงสร้างพื้นฐานโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ BCG การดูแลภาคการเกษตรการส่งออกการแก้ปัญหาโควิด -19 ซึ่งเป็นท่านนายกดำเนินการรวมทั้งโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ซึ่งท่านนายกเป็นผู้นำร่องให้ไทยเปิดประเทศด้านการท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยจนประสบความสำเร็จพลิกฟื้นเศรษฐกิจกลายเป็นโมเดลที่หลายประเทศทำตาม ประกอบกับสถานการณ์โลกและภาวะเศรษฐกิจไทยในปัจจุบัน จำเป็นต้องอาศัยผู้นำประเทศที่มีประสบการณ์ที่มีวิสัยทัศน์กล้าคิดกล้าทำ ตัดสินใจได้เด็ดขาดที่สำคัญต้องเป็นผู้นำที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ยึดมั่นในชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนซึ่งตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมาของพลเอกประยุทธ์ไม่มีใครสามารถกล่าวหาท่านเรื่องทุจริตคอร์รัปชันได้เลย วันนี้การเมืองไทยเปลี่ยนไปแล้ว คนไทยแยกแยะได้แล้ว ใครที่ทำงานการเมืองแบบนักบริหารยึดประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นที่ตั้ง หรือใครทำการเมืองแบบธนกิจการเมืองที่เห็นแก่ประโยชน์ตัวเอง พวกพ้องและคนในครอบครัวเท่านั้นโดยไม่สนใจประชาชน ขณะที่พลเอกประยุทธ์เมื่อท่านตัดสินใจเสนอตัวบริหารประเทศต่อ ท่านก็ก้าวสู่สนามการเมืองอย่างเปิดเผย พร้อมแนวทางการทำงานที่ชัดเจน ทำต่อ ทำใหม่ ทำเพิ่ม สานต่อนโยบายและการบริหารประเทศ เพราะเป้าหมายประเทศ มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน จำเป็นต้องทำอย่างต่อเนื่องทางนี้ผมจะเข้าช่วยดูแลในส่วนภาคใต้ร่วมกับพี่ๆแกนนำพรรคและมั่นใจว่าชนะเลือกตั้งยกจังหวัดหลายแห่ง นายธนกรกล่าว ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ